ในลำดับต่อไปค่ะ ขอเรียนเชิญ อาจารย์ชนนที ไวยอัมพี รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนานักเรียนและองค์กรสัมพันธ์ โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศิลปากรฝ่ายมัธยมค่ะ ให้เกียรติในการมอบเหรียญรางวัล ให้แก่นักกีฬาพร้อมทั้งถ่ายรูปแสดงความยินดีกับนักกีฬาในครั้งนี้ค่ะ ประเภทคู่ชาย ประถมศึกษา เหรียญทองแดง โรงเรียนสาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เด็กชายพัชสิทธิ์ วิเศษเจริญพร เด็กชายภกร บุญเกษม สุขวัฒน์ เด็กชายสุภกิจ เลียวสกุลค่ะ โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะ เด็กชายกุลพัฒน์ นุชพุ่ม เด็กชายปัญญาธรรัตนสิงห์ขอน เด็กชายรัติพัฒน์รัตนเกษร เหรียญเงิน โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน ศูนย์วิจัยและพัฒนาการศึกษา เด็กชายพุทธชัย โพสินสมวงศ์เด็กชายปวินวิทย์ ปทินวิทย์ พัทรนาวิน เด็กชาย ภรตะศรีนินทา เหรียญทอง โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร เด็กชายก่อธรรม เผ่าหาริถัง เด็กชายทิพย์อินน้อย เด็กชายชิตาชิตธาริน ปรั่งฤทธิ์สิทธิ์
ของเราหยิบชิ้นปลามัน ของประสานมิตร
ประเภทคู่หญิงระดับประถมศึกษา เหรียญทองแดง โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยมหาสารคาม